ดีครับ
ครับ
พร้อมลุย
ปัญหาคือผมก็คิดอยู่ว่าถ้าเราเอาตัวเลือดเยอะๆไปน่าจะได้เปรียบ
เอาลุย
แต่แค่ damage เราต้องตีระยะประชิด
ไม่ใช่ปัญหานะ
มาแล้ว
อืม
ไม่เป็นไร รวมบอลกันดั้ม
เอ้ยหน้าตัน
อะโคตรแรงเดิมโดน เราก็โดนแรงเหมือนกัน
อืม เข้าเฟสแล้วไหมล่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวเขาละ
ต่อแล้วไม่นะ
ทำอะไรอ่ะ
มันมาแล้ว
ทำอะไรทำอะไร
เขี่ยแล้วกูจะเสก
มันมาแล้ว
ตูม
คนลุก อุ้ย
มันมาแล้วสั่งสั่งสั่ง
อุ้ย
เอ้าเริ่มมาใช้ท่านี้เหรอวะ โอ้ผมก่อนจะใช้
คืออะไรอ่ะ
ไอ้ดอกบอสไง
จริงครับ
เต็ง
โอ้
ลางบอล
โอเคเหมือนลาดบอส
ขนาดผมหลบทันมันยังกระเด็นอ่ะ
อพอจะ
อัลฟาเป็นเหมือน ไอ้นี่เลยอ่ะ
ท่าบอสอะไร
เอสเตอร์
อืม
ใช่
ไอ้บอสตัวท้ายเลยอ่ะ
อืม
ใช่ครับใช่
หมาเขาอะ
ท่าบอสเยยเมื่อกี้
อืม
อืม คือท่าบอส
โอ้จะตาย
เดี๋ยวนะเอาอีกนะ
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันใช้ไม่บ่อยหรอกใช้ไม่กี่ครั้งทานติมันอะ
โหมึงอย่าพูดว่าใช้ไปกี่ครั้งไงสัส
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันตันได้มันตันได้มันตันได้มันน่าโยกอยู่ยังได้อยู่ตัวตัดสินเข้าไป
โอ้โอ้ ไอ้แค่มันเตี้ยเมื่อกี้ไม่ต้องหลบเลย
เอาอีกแล้ว
โอ้เชิด มัน
โอ้
อุ้ยสามรอบอุ้ย โอ้ใช่อีกรอบนึงแล้ว ไม่นะ
อืมอ่า
โอ้ my
เอ้ยโอเคหลบได้อยู่
อย่าเรียกว่าหลบเรียกว่าหนี
โอ้
โอ
What
้
โอ้
the fuck
What the fuck What the fuck
เดี๋ยว What the fuck อะ
เนี่ยแหละท่านี่แหละที่เรา
โคตรเท่
มองไม่ทัน
ตอนนั้นเราลอย
นี่มันเท่มากเลยอ่ะ
เหรอ
นี่เหรอ
อะไรวะเนี่ย
อันนี้แหละ
โอนิน
ท่านี่แหละท่าแหละ
ในเวลากินแล้ว
โอ้ยเชี่ย
มาไอ้ดาบ ไอ้ดาบมานี่ ผมเล่าดาบแล้วตัวดาบให้ครับ
มันให้หลีกอะไรวะพี่
ว่ะ
เอารถมันอะ ถ้าเรียนหลีกมาดี
ดีอยู่นะ
เนี่ย
เดี๋ยวรอดูก็ได้
ดิ
มันบัฟสามเมื่อกี้บัฟไอ้นี่
อืม
เดี๋ยวผมไปชุบให้
กูเติ้ลสู้เขากูเติ้ลสู้
เนี่ย buff
ได้แล้ว
เขา
damage มาหนึ่งแล้วเพราะตอนมันห่อหรือเปล่า
ผมให้
อืม
เติ้ลระวังนะพ่นไฟ หลังมากูเติ้ล
ไม่เป็นไรผมได้เยอะ
โอเค
ผมรอดอยู่สองตัวผมรอดให้กับสองตัวสองตัวอยู่ผม
ผมครับผมครับ
ครับ ผมลงตีตัวนี้
คือกูไม่ได้คิดไปเยอะว่าเจ็บขึ้นอ๋อไอ้นั่นไม่หวานรถดำเมจเองรถเกาะมันหายไปแล้ว
เออไอ้เอ้าฮะอ๋อรวมตัวแล้ว
โอ้ย
สนุกเว้ย
สนุกเขาแหละ
ตายซะ
แล้ว
มาดิ
ไม่หักแล้ว
โอ้โห
แงน้องแต่มีนาเป็นง่อย
เออ
เย
เรียบ่ร้อย
เย่
แต่รู้สึกนะว่ามัน
ไอ้ท่าพุ่งโคตรโคตรอลังการเลยท่าพุ่งไปพุ่งมา
เท่มากอะ
กูจะลวกอะท่าพุ่งจริง
แต่รู้สึกนะว่า เลือดมันบางลงนิดนึงนะเหมือนตัวหลัก
ใช่ครับหรือเราแรงเกินไป
เลือดมันน้อย
ไม่มันบางถูกแล้ว
อันนี้ขนาดแบบว่าไม่ได้มีของนั้นอ่ะมันอันนี้ถือว่าไวนะนี่กี่นาทีอ่ะไม่ได้ดู
ๆ
ประมาณ
สี่นา
6 7